สวัสดีครับ ผมหมอเบิร์ดนะครับสำหรับน้องๆที่ได้ไปลองทดสอบสายตาโดยการอ่านตัวเลขกันไปแล้วนะครับ ถ้าน้องๆได้อ่านตัวเลขแล้ว แล้วก็อ่านได้ถึงบรรทัดหกทับหกหรือ ยี่สิบทับยี่สิบ เนี่ย ก็แปลว่าน้องมีสายตาปกตินะครับ ก็โชคดียินดีด้วยไม่ต้องไปแก้ไขอะไรนะครับ แต่สำหรับน้องๆคนไหนที่ไม่สามารถอ่านได้ถึงหกทับหกหรือ ยี่สิบทับยี่สิบ นะครับก็เราก็จะต้องไปทำการแก้ไขกันละ เพื่อให้เรามองเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ โดยณปัจจุบันเนี่ยเราก็มีวิธีการแก้ไขนะครับที่นิยมกันอยู่ สาม วิธีนะครับ ก็คือ หนึ่ง การทำเลสิก สอง การทำ PRK และก็ สาม การทำเลนส์กดตาหรือ โอ เค Lens นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าแต่ละวิธีเนี่ยมีข้อดีข้อเสียและมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ คราวนี้เรามาดูกันว่า การทำเลสิก PRK และเลนส์กดตาเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ จริงๆแล้วการแก้ไขทั้ง สาม วิธีตรงนี้เนี่ยเป็นการแก้ไขที่กระจกตานะครับ ตรงนี้ก็คือกระจกตาเนาะ โดยกระจกตาเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับสายตาเป็นอย่างมาก ถ้าเกิดว่าความโค้งของกระจกตาเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ค่าสายตาเราก็เปลี่ยนด้วยนะครับ การแก้ไขสายตาสั้นนะครับ ก็คือ การทำให้ความโค้งกระจกตาเนี่ยแบนลงนะครับถ้าเกิดว่าเราสายตาสั้นเราก็ต้องทำให้กระจกตาแบนลงนะครับ ในทางตรงข้าม ก็ถ้าเกิดว่าเป็นตายาวก็ต้องทำให้กระจกตานูนขึ้นเนาะ คราวนี้ วิธีการ สาม อย่างนะครับ จริงๆแล้วการผ่าตัด สอง วิธีเนี่ยเลสิกกับ PRK เนี่ย จริงๆแล้ว PRK เกิดก่อนนะครับ
อันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ไขโดยการใช้เทคนิค PRK นะครับ PRK ซึ่งเราทำโดยการลอกผิวกระจกตาด้านนอกออกนะครับ ตามรูปเนี่ย เราก็จะมีการหยด สารบางอย่างเนี่ยที่จะทำให้เราสามารถลอกผิวกระจกตาด้านนอกออกง่ายนะครับ เสร็จแล้วหมอก็จะทำการขูด ผิวกระจกตาด้านนอกออกนะครับ แล้วก็ ทำการยิงเลเซอร์เพื่อแก้ไขนะครับ ยิงไปที่ เนื้อกระจกตาด้านในเพื่อแก้ไข หลังจากนั้นเมื่อยิงเสร็จนะครับ หมอก็จะทำการเอ่อ เอาพลาสเตอร์ปิดแผลก็คือคอนแทคเลนส์นั่นเองนะครับ เป็นคอนแทคเลนส์ที่ใช้ปิดแผลทำให้เราไม่เจ็บไม่เคืองตามากนะครับ เพราะว่าตาเราเป็นแผลถลอกอยู่ แล้วก็ปล่อยให้ร่างกายเราเนี่ยสร้างผิวกระจกตานะครับ ขึ้นมาทดแทนผิวเดิมที่ถลอกไป
เรามาดูข้อดีข้อเสียของการทำ PRK บ้างนะครับ PRK ก็คือการผ่าตัดสายตาอีกอย่างหนึ่งที่คล้ายๆกับเลสิกที่ไม่เหมือนกันทีเดียวนะครับ ข้อดีของการทำ PRK นะครับก็คือ เราสามารถแก้ไขสายตาได้มากกว่านะครับสามารถแก้ไขสายตาได้มากกว่าเช่น กรณีที่คนไข้มีปัญหาสายตาเยอะๆนะครับไม่สามารถจะแก้ไขด้วยเลสิกได้หมดมีกระจกตาที่บางถ้าเรามีเวลาพอเราสามารถจะทำ PRK นะครับซึ่งการแก้ไขด้วย PRK เนี่ยสามารถจะแก้ไขสายตาได้มากกว่าเลสิกนะครับ ข้อดีอย่างที่สองของ PRK ก็คือเมื่อแผลหายสนิทแล้วเนี่ยนะครับจะไม่มีแผลเป็นไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับแผลเป็นที่มันอาจหรือแฟลปที่มันอาจจะเปิดอาจจะฉีกหลังจากที่การทำผ่าตัดไปแล้วส่วนข้อเสียของ PRK นะครับข้อเสียของ PRK อันดับแรกเลยก็คือหลังจากผ่าตัดช่วงแรกๆเนี่ยจะเจ็บแผลมากๆนะครับซึ่งอย่างที่อธิบายไปว่าการทำ PRK เนี่ยเราจะต้องทำการเปิดผิวกระจกตานะครับแล้วก็ทำการยิงเลเซอร์หลังจากนั้นเนี่ยเราจะให้แผลเราหายเองนะครับร่างกายเราจะค่อยๆสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาด้วยตัวเองนะครับซึ่งระหว่างการสร้างเนื้อเยื่อน่ะนะครับเราก็จะรู้สึกว่าเราเจ็บแผลนะครับคล้ายๆเรามีแผลถลอกแล้วก็ระหว่างการที่แผลถลอกยังไม่หายเนี่ยเราก็มีอาการเจ็บแผลนะครับก็เป็นประมาณนั้นข้อสองก็คือต้องใช้เวลาการพักฟื้นนานกว่าเลสิกปล่อยให้ร่างกายเราเนี่ยสร้างผิวกระจกตาด้านหน้าขึ้นมาเองนะครับเพราะฉะนั้นกว่าที่ผิวตรงนั้นจะค่อยๆสร้างขึ้นมาเนี่ยก็จะต้องใช้เวลาหลายวันนะครับโดยทั่วทั่วไปก็ใช้เวลาประมาณเจ็ดวันถึงสิบวันนะครับข้อสามนะครับอาจจะต้องใช้เวลาพักฟื้นนานหลายสัปดาห์หรือหลายเดือนจนกว่าสายตาจะมองเห็นได้ชัดเต็มที่นะครับข้อเสียของ PRK อีกอย่างนึงก็คือเหมือนเลสิกนะก็คือเป็นการแก้ไขเพราะนั้นมันทำให้กระจกตาบางลงนะครับก็ข้อเสียข้อดีของ PRK ก็ประมาณตรงนี้นะครับต่อมาก็มีการพัฒนาเป็นเลสิกนะครับก็คือหมอเนี่ยบอกว่าเอ๊ะ จะทำยังไงได้มั่งนะถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำให้แผลเนี่ยหายเร็วขึ้นนะครับไม่ต้องไปยุ่งกับผิวกระจกตาด้านนอกนะครับแล้วก็เข้าไป ปรับนะครับไปเฉือนกระจกตาไปยิงเลเซอร์ที่เนื้อกระจกตาด้านในเลยนะครับก็เลย เลสิกก็เลยเกิดขึ้นนะครับ
การทำเลสิกก็คือหมอก็จะทำการเปิด กระจกตาเรานะครับเปิดกระจกตาโดยการใช้มีดหรือเลเซอร์ก็ได้ซึ่งในวิดีโอนี้จะเป็นการใช้มีดนะครับเมื่อเราเปิดกระจกตาเรียบร้อยนะครับหมอก็จะเปิดมันออกมาคล้ายๆหน้าต่างนะครับแต่มันไม่มันมันไม่หลุดออกจากกันนะครับหลังจากนั้นก็จะยิงเลเซอร์นะครับเพื่อทำการปรับเปลี่ยน แก้ไขความโค้งกระจกตานะครับโดยการยิงเลเซอร์ไปที่เนื้อกระจกตาด้านในนะครับ เมื่อยิงเลเซอร์ได้จนกระทั่งได้ความโค้งที่เหมาะสมแล้วนะครับหมอก็จะปิดกระจกตากลับมานะครับ
สำหรับการแก้ไขด้วยเลสิกนะครับข้อดีของเขาก็คืออย่างแรกมันเป็นการแก้ไขแบบถาวรนะครับเพราะว่าการทำเลสิกเป็นการผ่าตัดเพราะฉะนั้น เมื่อเราผ่าไปแล้วเนี่ยสายตามันก็จะหายไปหมดเลย ถ้าเกิดเหลือก็จะเหลือน้อยมากๆนะครับ ดังนั้นหลังจากผ่าแล้วเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปใส่แว่นตา ไม่ต้องมาใส่คอนแทคเลนส์อย่างที่สองก็คือแผลหายเร็ว แล้วก็เห็นชัดเจนขึ้นทันทีหลังจากผ่าตัดนะครับ เมื่อเทียบกับ PRK ที่เป็นการผ่าตัดอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเลสิกแผลจะหายเร็วกว่านะครับ ก็คือหลังจากผ่าตัดปุ๊บน้องเปิดตาปั๊บเห็นชัดขึ้นทันที แล้วก็ข้อดีข้อที่สามก็คือ เป็นการผ่าตัดเมื่อเทียบกับ PRK แล้วเนี่ยเลสิกมีการเจ็บแผลน้อยกว่านะครับ ข้อเสียเลสิกก็มีเหมือนกันนะครับ ข้อแรกก็คือเมื่อมันเป็นการผ่าตัดมันก็ทำให้กระจกตาบางลง สองก็คือเลสิกเนี่ยหลังจากที่เราทำการแก้ไขผ่าตัดไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะมีแผลนะครับไปตลอดชีวิต แผลตรงนี้เนี่ยเราจะเรียกว่า flap เนาะซึ่ง flap ตรงนี้เนี่ยมันก็สามารถจะเกิดการเปิดหรือฉีกขาดได้ถ้าเกิดว่าได้รับการกระแทกที่ตาอย่างรุนแรงนะครับ ข้อสาม ข้อเสียเลสิกที่คนส่วนใหญ่จะเจอก็คือทำให้ตาแห้งมากขึ้นนะครับ อาการตาแห้งก็คือ อาจจะน้ำตาไหลเมื่อโดนลมโดนฝุ่นนะครับ แล้วก็อาจจะรู้สึกว่าตาแห้งๆกระพริบตาและเคืองตา แต่สักพักคนส่วนใหญ่จะรู้สึกดีขึ้นนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือหลังจากทำเลสิกแล้วน้องอาจจะเห็นแสงแตกกระจายในเวลากลางคืนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาขับรถนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของเลสิกนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับเเลนส์กดตานะครับ ก็ เลนส์กดตาเนี่ยไม่ใช่วิธีการผ่าตัดนะครับ
เมื่อเปรียบเทียบกับเลสิกที่เราจะต้องมีการยิงเนื้อกระจกตาให้บางลงนะครับ แล้วก็ปิด ผิวกระจกตาเข้าไปนะครับ การทำเลนส์กดตาหรือ Ortho-K OK Lens เนี่ยจะเป็นการใส่คอนแทคเลนส์นะครับในขณะหลับนะครับ โดยที่คอนแทคเลนส์เนี่ยจะไปทำการปรับผิวของกระจกตานะครับ ซึ่งในภาพนี้ก็คือเป็น ชั้นสีน้ำตาลทำให้ ความโค้งกระจกตาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะครับทำให้เราสามารถกลับมามองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ มีสายตาปกติ
คราวนี้เรามาดูข้อดีข้อเสียของการทำเลนส์กดตาหรือ โอ เค Lens บ้างนะครับ เลนส์กดตาหรือ โอ เค Lens เนี่ยนะครับเป็นวิธีการที่ไม่ต้องการการผ่าตัดนะครับ เพราะฉะนั้นมันจึงมีข้อดีก็คือ หนึ่ง มีมีความปลอดภัยนะครับ เพราะเราไม่ต้องไปทำอะไรกับตาเราไม่ต้องไปตัดเนื้อเยื่อออกไปนะครับ ข้อสองก็คือเมื่อมันไม่ต้องผ่าตัดนะครับ มันถึงเป็นกระบวนการที่ย้อนกลับได้นะครับ ย้อนกลับได้เป็นข้อดียังไง เป็นข้อดีก็คือตรงที่ว่าถ้าเราไม่พอใจผลการแก้ไข เพียงแค่เราหยุดใส่ โอ เค Lens กระจกตาเราสายตาทุกอย่างก็จะกลับมาเหมือนปกติก่อนที่ทำการแก้ไขนะครับ ข้อสาม เมื่อมันไม่ต้องผ่าตัดมันก็เลยไม่ทำให้กระจกตาบางลง ข้อสี่ ไม่มีข้อจำกัดด้านอายุนะครับ ก็คือไม่ว่าจะอายุนะครับ จะเด็กหรือจะเป็นผู้ใหญ่ก็สามารถใช้ได้ ซึ่งปกติแล้วการทำเลสิกหรือ PRK เนี่ย ในต่างประเทศเช่นอเมริกาเราจะ ทำกับเด็กที่อายุเกิน สิบแปด ปีแล้วเท่านั้นนะครับแต่สำหรับ โอเคเลนส์ เลนส์กดตาเนี่ยสามารถจะทำได้ตั้งแต่อายุ ไม่ถึงสิบขวบก็ทำได้แล้วนะครับระหว่างที่เราแก้ไขใส่ โอเคเลนส์ อยู่ถ้าค่าสายตาเรามีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถจะ เปลี่ยนเลนส์นะครับเพื่อ เอ่อเปลี่ยนทำให้เรามองเห็นได้ดีขึ้นโดยไม่ต้องไปผ่าตัดซ้ำข้อดีอันสุดท้ายก็คือ โอเคเลนส์ สามารถควบคุมสายตาสั้นได้นะครับคุมสายตาสั้นก็คือช่วยชะลอหรือช่วยหยุดไม่ให้สายตาสั้นเพิ่มขึ้นนะครับคราวนี้เรามาดูข้อเสียบ้างนะครับข้อเสียของโอเคเลนหรือเลนส์กดตาก็มีเหมือนกันนะครับก็คือเขาไม่ใช่เป็นการแก้ไขแบบถาวรนะครับถ้าเกิดว่าเรางดใส่เลนเราเลิกใส่เลนกระจกตาเราก็จะค่อยๆคืนกลับมานะครับสู่ภาวะปกติและสายตาเราก็คืนกลับมาด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าเราอยากจะมองเห็นชัดเราก็ต้อง มีการใส่เลนส์อย่างสม่ำเสมอนะครับอาจจะบางคนอาจจะต้องใส่ทุกคืนบางคนอาจจะต้องใส่ คืนเว้นคืนประมาณนั้นแล้วแต่ค่าสายตาแล้วแต่แต่ละคนนะครับข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของโอเคเลนก็คือในระยะยาวแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายจะสูงกว่าเมื่อเทียบกับเลสิกหรือ PRK นะครับครั้งแรกเนี่ยที่เราทำโอเคเลนเราอาจจะ มีค่าใช้จ่ายที่ต่ำกว่าแต่โอเคเลนเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนเลนนะครับเลนคู่หนึ่งมีอายุการใช้งานโดยเฉลี่ยประมาณ สองถึงสาม ปีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราใช้ไปแล้วนะครับเมื่อเลนเริ่มเสื่อมหรือเมื่อสายตาเปลี่ยนเราก็ต้องมาทำการเปลี่ยนเลนถ้าเกิดเราใช้เป็นสิบปียี่สิบปีแล้วเราต้องมาเปลี่ยนเลนเรื่อยๆเนี่ยก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงกว่าเมื่อเทียบกับเลสิกหรือ PRK ข้อเสียของโอเคเลนอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องมีภาระที่จะต้องดูแลเลนทุกวันการดูแลคืออะไรก็ต้องมาถอดมาใส่หลังจากถอดแล้วก็ต้องมาทำความสะอาดแช่น้ำยานะครับประมาณนั้นแล้วก็กลับไปให้คุณหมอตรวจเป็นระยะนะครับตรงนี้ก็คือเป็น ข้อดีข้อเสียทั้งหมดของโอเคเลนนะครับก่อนจะจากกันไปนะครับก็น้องๆถ้าเกิดว่า ยังมีคำถามที่ค้างคาใจนะครับที่อยากจะได้คำตอบสามารถจะมาโพสต์หรือนะครับติดต่อผมมาได้นะครับถ้าเกิดผมเห็นแล้วผมก็จะพยายามมาตอบนะครับอาจจะตอบข้างล่างหรือว่าถ้าเกิดว่าถามเข้ามาเยอะมากๆก็ อาจจะอัดวิดีโอมาเพื่อมาตอบอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ